คนที่คุณคิดถึง เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ โอ้โห ต้องบอกว่า ตอนนี้เขาเครียดมากๆนะคะ เขาเครียดอะสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ เหมือนเขากำลังหาทางออกให้กับเรื่องระหว่างคุณกับเขา คือเขากำลังหาแสงสว่างกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น กับเรื่องที่มันผ่านมานะคะ เขาคิดเขาเครียดมากๆนะคะ และสิ่งที่เขาเครียด และมีเป็นความตั้งใจของเขาเลย ก็คือเขาอยากกลับมาค่ะ กลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดี เหมือนวันวานที่เคยดีต่อกันนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละ คนเดิมๆในชีวิต คนในอดีตนะคะ เขาอยากกลับมาค่ะ อยากกลับมาหาคุณนะคะ เขากำลังคิดหาวิธีอยู่